สวัสดีค่ะท่านผู้ชม Mae Tum Channel นะคะ พาท่านผู้ชมมาดูขบวนเรือลากจูงในแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ อยู่ตำบลสำเภาล่มนะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สะพานเบื้องหน้าโน้นก็จะเป็นสะพานวัดเกเตียนะคะ โอ้ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า พี่กัปตันเขาลากเรืออะไรมา ตอนนี้น้ำเจ้าพระยาขึ้นนะคะผักตบเยอะมาก เรือก็แหวกผักตบมาค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะจะโผล่แล้ว โอ้แหวกผักตบมาแบบแม่ตุ้มบอกเห็นไหม <laughs> แหวกมาอย่างนี้เลยค่ะ โอ้ผักตบชวาในแม่น้ำเจ้าพระยาตอนนี้เยอะมากนะคะท่านผู้ชมแล้วก็เรือพี่ๆกัปตันและหลายท่านก็แหวกผักตบกว่าจะหลุดรอดออกมาได้ดึงกันอย่างนี้นะคะ แหวกผักตบมาตลอดแทงตลอดทางก็พูดผิดพูดถูก ชมกระบวนเรือขนทรายนะคะท่านผู้ชมโอ้มองมุมสูงกับ Mae Tum Channel นะคะ เรือขนทรายชุดนี้เป็นระดับ กลางนะคะเรือขนทรายมีหลายขนาดเนาะนี่ขนาดกลางนะคะ มีเล็กกว่านี้ด้วยแล้วก็มีใหญ่กว่านี้สักหน่อยน่าจะใช่ ชมมุมสูงกับ Mae Tum Channel นะคะกับขอบคุณงามๆโอ้โหดูน้ำนะคะน่าเล่นมาก สมัยตุ้มเด็กๆเป็นเรือสำปั้นเนาะ <laughs> ที่ตะหลังที่อยู่เรือโป๊ะคุยกัน ชมมุมสูงกับตุ้มนะคะลมจะแรงสักหน่อยนะคะท่านผู้ชม ตุ้มยืนบนสะพานอยุธยานะคะสูงนิดนึงแล้วก็ลมแรงนิดนึงนะคะ ชมกระบวนเรือลากจูงกับ Mae Tum Channel เมื่อกี้ยังพูดค้างอยู่ตอนสมัยเด็กๆเป็นเรือสำปั้นนะคะไม่ใช่เรือเหล็กแบบนี้ตอนนี้ก็พัฒนาเป็นเรือเหล็กสมัยตุ้มเด็กๆเป็นเรือสำปั้นนะคะ เรือไม้ตอนนี้ก็ไม่เห็นแล้วนะคะท่านผู้ชมก็กลายเป็นเรือร้านอาหารไป หมดแล้วเนาะ ใช้เรือเหล็กบรรทุกนะมีเนี่ยเครื่องซักผ้าท่านผู้ชม บางลำติดแอร์นะคะเรือโป๊ะ บางลำติดแอร์นะคะนอนแอร์มีห้องน้ำในตัวนะคะไม่เหมือนสมัยเด็กๆนะคะสมัยตุ้มเด็กๆนะไม่มีห้องน้ำไม่มีแอร์ไม่มีไฟฟ้านะคะเรือวิ่งกลางคืนก็ใช้ตะเกียงวางบนหลังคาเรือโป๊ะเอานะคะเสียงลิบลีลิบลีเดี๋ยวนี้ใช้ไฟ LED เลยนะคะสว่างจ้ามาเลย บางลำก็ใช้ ไฟโซลาร์เซลล์นะคะท่านผู้ชมที่ตุ้มเห็น พัฒนากันต่อเนื่องนะคะ เริ่มก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่เข้ามารับชมท่านใดยังไม่ได้กด subscribe ให้ตุ้มสักหน่อยนะคะ เป็นกำลังใจให้ตุ้มสักนิดนึง กดเลิศกดไลค์นะคะ <laughs> ออนไว้ตุ้มออน วิวบรรยากาศอยุธยาค่ะท่านผู้ชม นกบินกันเต็มท้องฟ้าแต่ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะคะ บรรยากาศดีมากลมพัดเย็นๆค่ะ มองมุมสูงก็ไม่ตุ้มนะคะท่านผู้ชม มาอีกรู้สึกกระเสียงก็คือมาอีกขบวนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวตุ้มให้ดูสองขบวนเลยได้ยินเสียงเรือวิ่งมานะคะ โอ้ยมาแล้วจริงๆด้วยท่านผู้ชม โอ้เรือลากเป็นเรือไม้นะคะท่านผู้ชม เสียงเรือก็หึมมา มาอีกลำหนึ่งนะคะ มาอีกขบวนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราดูการมัดเชือกการไฟเชือกของพี่ กัปตันพี่เรือโป๊ะนะคะ เชือกจะสั้นหรือจะยาวอยู่ที่ความถนัดของพี่กัปตันนะคะ สองขบวนนะคะ ตุ้มให้ชมสองขบวนขบวนแรกก็เป็นขนทรายทั้งสี่ลำเลยนะคะ ขนมาแบบพูนๆแต่ว่าเขามี limit มีขีดจำกัดนะคะ ว่าบรรทุกได้แค่ไหนนะคะ ไม่ได้ว่านึกอยากจะบรรทุกก็บรรทุกมานะคะ ก็คือประมาณ33รถบรรทุกนะคะ บางรถบรรทุกบางคันก็ ใส่มาเยอะ เขาก็จะมีการผ่านด่านตาชั่งนะคะท่านผู้ชม โอ้นี่ก็ถูผักตบผักตบผักปอดมาเหมือนลำแรกเลยท่านผู้ชมแหวกมาแหวกมา แล้วลำนี้ขนดินนะท่านผู้ชม ขนดินมาเต็มลำเรือเลยนะคะ ดินก็เรียกเป็นคิวเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมตุ้มก็สอบถามกับพี่ๆที่อยู่ ทางเรือมานะคะ สอบถามข้อมูลมา บางอย่างตุ้มก็ไม่ทราบตุ้มก็อาศัยถามนะคะ <laughs> อาศัยถามว่าเรียกเป็นคิวไหมดินนะตุ้มไม่รู้จริงๆนะคะตอนนี้ก็ทราบมาแล้วนะคะดินก็เรียกเป็นคิวเหมือนกันทรายก็เรียกเป็นคิว <laughs> ตุ้มเคยทำคลิปไปถามพี่ๆทางเรือไปว่าบรรทุกมากี่ตันทรายอ่ะ พี่ก็บอกไม่ตุ้มทรายเรียกเป็นคิวโอ้ขอบคุณข้อมูลนะคะ เรือมันจะเลี้ยวเห็นไหมคะเชือกจะหย่อนข้างตึงข้างตอนนี้พี่เสื้อเหลืองๆเขาก็ปรับเชือกอยู่นะคะ ปรับเชือกอยู่นะ โอ้ลมแรงสักหน่อยนะคะท่านผู้ชม เสียงลมมีเครื่องปั่นไฟเห็นไหมคะท่านผู้ชมมีเครื่องปั่นไฟ เครื่องปั่นไฟนะคะ คำนี้ก็คุมประเต็นมาสักหน่อยนะคะเพราะว่าช่วงนี้ เริ่มมีฝนแล้ว โอ้ติดธงชาติโบกสะบัดมาอย่างสวยงามท่านผู้ชมธงชาติไทยโบกสะบัด สวยงดงามมาก ตรงโบ๊ทไทยแลนด์ ไม่มีเรือตรงท้ายนะคะท่านผู้ชมช่วงนี้เรือบรรทุกสินค้า จะไม่ค่อยมีเรือตรงท้ายนะคะ นอกจากเรือโป๊ะลำใหญ่ๆเรือโป๊ะตีเปล่านะคะลมแรงก็จะต้องใช้เรือตรงท้ายนะคะ โอ้ยบรรยากาศสวยมากในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แม่น้ำเจ้าพระยานะคะโหผักตบชวาเยอะมากทำให้ได้ฟิลได้บรรยากาศ สะดวกก็มาเที่ยวอยุธยานะคะมานั่งชายแม่น้ำวัดวาอารามชายแม่น้ำเยอะแยะมากมายนะคะมาเที่ยวอยุธยาแล้วก็มานั่งชมเรือให้อาหารปลาไปด้วยทานอาหารไปด้วย นะคะ เรือลากจูงวิ่งกัน สนุกสนาน <laughs> ทำไมไม่ตุ้มบอกวิ่งสนุกสนาน <laughs> ทำงานกันแบบมีความสุขนะคะแม่ตุ้มก็อยากให้ทำงานแบบมีความสุขนะคะ ทุกงานทุกสายอาชีพมีอุปสรรคนะคะท่านผู้ชมเป็นกำลังใจให้กันนะคะเป็นกำลังใจให้กับพี่ ขบวนเรือลากจูงทุกเส้นทางนะคะไม่ว่าจะเป็นเส้นทางแม่น้ำป่าสักหรือเส้นทางแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ สู้ๆไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวก็หน้าน้ำหลากอีกแล้วน้ำก็จะขึ้นสูงแล้วก็เดินเรือยากลำบากกว่าช่วงนี้นะคะ ตอนนี้พี่ๆชาวเรือบอกว่าโอ้เดินเรือสบายแต่ก็ระวังระวังเรือติดแห้งนิดนึง <laughs> เขาก็จะรู้นะเส้นไหน ตื้นเส้นไหนลึกเนาะ ตรงแถวปทุมธานีรู้สึกว่าจะมีสันดอนทรายขึ้นมากลางน้ำนะที่แม่ตุ้มเห็น คลิปบางท่านเขาไปถ่ายกันอยู่ตุ้มอยากไปมากเลย <laughs> แต่คงไม่มีโอกาส แต่จะชมคลิปของเพื่อนๆของพี่ๆของน้องๆมาชมคลิปตุ้มด้วยนะคะ <laughs> สวยไหมบรรยากาศอยุธยาสวยไหมคะ เสียงเรือมาอีกแล้วท่านผู้ชม โอ้ผ่านไปสองขบวนแล้วเสียงมาอีกใต้สะพานอีกแล้วนะท่านผู้ชมมาดูเรือกันอีกนะ โอ้ยสามขบวนแล้วค่ะท่านผู้ชมวันนี้เรือ เพชรโสธรนะคะหัวเรือลากโอ้สวยมาก ถูเรือ ปัดกวาดเช็ดถูกันอย่างเงาวับไม่มีฝุ่นเกาะเลยท่านผู้ชมแล้วก็ลำใหญ่มากหัวเรือลากจูง น่าจะเป็นเรือที่มาจากแม่น้ำป่าสักเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะรู้สึกว่าเชือกมันจะสูงมาก ดูแนวเชือกนะคะท่านผู้ชมเชือกสูงมากโอ้มาแล้วมาแล้ว เรือโป๊ตีเป่าจากแม่น้ำป่าสักท่านผู้ชมใหญ่มาก โอ้เรามาดูใต้ท้องเรือกันนะหน้าบรรทุก อะไรมาล่องรอยสีดำๆที่พื้นเรือน่าจะเป็น ถ่านหินนะคะท่านผู้ชมเห็นแล้วค่ะถ่านหินล่องรอยเป็นถ่านหินนะคะ โอ้แม่ตุ้มก็เห็นเป็นครั้งแรกท่านผู้ชม เป็นครั้งแรกที่ตุ้มเห็นใต้ท้องเรือบรรทุกถ่านหินและตีเป่าแบบนี้นะคะหูเรือลำใหญ่มากๆเลยกี่ร่องเนี่ยสองร่องนะคะ สองร่องนะคะ โอ้ยลำใหญ่มากเลยท่านผู้ชมโอ้โห ดูเรือแถบเจ้าพระยาเล็กไปเลยดูเรือแถบเจ้าพระยาเล็กเล็กมากเลยนะคะ แถบเจ้าพระยาจะบรรทุกดินบรรทุกทรายมีที่ตุ้มเห็นจะมีสองขนาดเล็กกว่านั้นแล้วก็อันนี้ขนาดกลางนี่เจอเรือ บรรทุกถ่านหินมาจากทะเลนะคะท่านผู้ชมลำใหญ่มาก โอ้โหแล้วมีการร่องรอยการล้างเรือนะคะเขาต้องล้างเรือเพราะว่าบางทีอาจจะเปลี่ยนสินค้าบรรทุกนะคะ เห็นเชือกแล้วท่านผู้ชมมีเรือตรงท้ายนะคะเรือโป๊ตีเปล่าขนาดใหญ่นี่ ถ้าเจอกระแสลมแบบนี้ตอนนี้ลมก็แรงเริ่มยืนบนสะพานลมแรงนะ ไม่มีเรือตรงท้ายลำบากนะคะ เดี๋ยวจะไปฟาดตะหม้อไปฟาดโป๊ะขอบตลิ่งไปฟาดกับเรือ ที่ อยู่ชายแม่น้ำนี้ลำบากมากๆก็คือต้องใช้เรือตรงท้ายนะคะเพราะว่ากระแสลมพัดเข้ามาเจอ โป๊ะตีเปล่าสูงๆระดับนี้ ต้องใช้เรือตรงท้ายช่วงดึงนะคะช่วยดึง ว้าววันนี้แม่ตุ้มให้ท่านผู้ชมชมถึง3ขบวนนะคะแล้วก็วิ่งสวนมานั่นอีก1ขบวนนะคะเรือตีเปล่าเหมือนกันวิ่งสวนมานะคะ ชมกันไปเลยท่านผู้ชม4ขบวนยาวๆ โอ้แม่ตุ้มจัดให้นะคะแม่ตุ้มจัดให้ยินดีนำเสนอนะคะ ยินดีนำเสนอให้ท่านผู้ชมชมนะคะ3ขบวนหนึ่งขบวนที่1บรรทุกทราย4เรือโป๊ะขบวนที่2บรรทุกดิน4เรือโป๊ะแล้วก็ขบวนนี้ที่วิ่งผ่านไปเมื่อสักครู่เรือโป๊ะตีเปล่าจากแม่น้ำป่าสักนะคะ ร่องรอยการขน ถ่านหินนะคะขนถ่านหิน เรือนี่ ไปส่งถ่านหินที่นครหลวงเนาะนครหลวงมี โกดังเยอะมากท่านผู้ชมตุ้มไปถ่ายมาแล้วโกดังทำงานเยอะมากเลยโกดังรับสินค้านะ ไม่ได้บรรทุกแต่ถ่านหินนะคะมีเครื่องอุปโภคบริโภคมีข้าวโพดมีมันมี ปาล์มมีปุ๋ย ลงปุ๋ยก็เยอะมากเลยจุดนั้นนะคะ ตุ้มก็ดีใจที่ได้ไปถ่ายแล้วก็มานำเสนอภาพให้ท่านผู้ชมชมนะคะแล้วก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วไปถ่ายที่โผงเพงกำลังดำดินดำทราย ท่านผู้ชมก็ได้รับ การตอบรับจากท่านผู้ชมได้ดีมากบางท่านบอกโอ้แม่ตุ้มไม่เคยเห็นเลย เพิ่งมาเห็นในคลิปแม่ตุ้มเป็นครั้งแรกกำลังดำดินดำทรายเขาทำกันแบบนี้นะคะแม่ตุ้มก็ดีใจมากๆที่ท่านผู้ชมถูกใจนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยเดี๋ยว รอสักครู่นะเดี๋ยวให้ดูหัวเรือไม้กำลังลากเรือโป๊ะตีเปล่ามา อีก3เรือโป๊ะ เหมือนมีเรือตรงท้ายมาด้วยเลยเดี๋ยวมองมาดูกันใกล้ๆนะคะ ลมแรงสักนิดนึงตุ้มก็เอามือบังกล้องไว้ ลมจะได้ไม่เข้านะคะแป๊บหนึ่งตุ้ม ซูมให้ท่านผู้ชมชมสักนิด <laughs> ขอบคุณนะคะท่านผู้ชมทุกท่านเลยเรือไม้กำลังมานะคะเสียงเร่งเครื่องเพราะว่า ทวนลมด้วยเนาะ วิ่งทวนลมกันด้วยนะคะลมแรงสักหน่อย จุดนี้แม่น้ำกว้างมากท่านผู้ชม แม่น้ำกว้างมากเรือสวนกันสบายๆเห็นไหมคะสามแถววิ่งกันสวนกันสบายๆเลยนะคะ แม่น้ำกว้างแม่น้ำเจ้าพระยาของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ผักตบชวาก็เยอะมากเลยค่ะผู้ชม ช่วงนี้ เรือก็แหวกผักตบชวาเนาะก็จะวิ่งมา เรือเลี้ยวเข้าช่องกลางแล้วนะคะเพราะว่า ช่องกลาง จะเป็นร่องของสะพาน ต่อหม้อสะพานที่กว้างนะคะจะเข้าได้สบายๆนะคะ ยกกล้องสูงไปนิดนึงขอไปท่านผู้ชมเถอะ มันจะลุ้นไงมันจะลุ้น มาชมกันสี่ลำเลยสี่ขบวนเลยนะคะท่านผู้ชม ทำงานกันอย่างขมักเขม้นนะคะวิ่งกันทั้งวันทั้งคืนเพราะว่าต้องรีบทำงานนะคะตอนนี้ฝนเริ่มมาแล้ว ฝนเริ่มมาแล้วก็ น้ำก็จะเริ่มขึ้นนะคะ เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆที่มีอาชีพขนส่งสินค้าทางน้ำนะคะทุกท่านเลยแล้วก็กำลังใจให้ทุกสายอาชีพนะคะ ทุกอาชีพมีอุปสรรคนะคะ สู้ๆกันต่อไป <laughs> มาแล้วเดี๋ยวเรือไม้แหวกผักตบชวานะ มาดูเรือแหวกผักตบกันนะคะ จุดที่ตุ้มยืนอยู่สะพานอยุธยานะคะท่านผู้ชม หลังโลตัส หลังโลตัสอยุธยาหลังเซ็นทรัลอยุธยานะคะสะดวกก็มาเที่ยวอยุธยามาเที่ยววัดพนัญเชิงนะคะ มาเลยวิ่งกันอึนมาแล้วค่ะ สี่ขบวนยาวๆวันนี้คลิปนี้ตุ้มให้ท่านผู้ชมชมยาวๆเลยนะคะ เรือวิ่งตามกระแสน้ำนะคะน้ำขึ้นน้ำลง สามเรือโป๊ะนะคะเรือโป๊ะตีเปล่าตุ้มคาดว่าเรือโป๊ะชุดนี้ น่าจะวิ่งไปเส้นแม่น้ำเจ้าพระยานะคะไม่ได้ไปเส้นป่าสัก เดี๋ยวเรามาดู ใต้ท้องเรือกัน ดูใต้ท้องเรือกันนะคะว่าเขา ล่องรอยการบรรทุกอะไรมาแล้วเรือพี่ๆเรือโป๊ะก็ ขยันขันแข็งมากเลย บางท่านก็ล้างจนเอี่ยมอ่องเลยนะคะท่านผู้ชม โอ้เรือลากเป็นเรือไม้นะคะ มีเรือตรงท้ายอย่างที่ตุ้มบอก ส่วนใหญ่เรือโป๊ะตีเปล่านี่จะมีเรือตรงท้ายนะคะเพราะว่า วิ่งทวนกระแสลมนะคะ ขอบคุณพี่กัปตันด้วย ขอบคุณมิตรภาพจากพี่ชาวเรือนะคะ คุยวออยู่นะคะพี่กัปตันคุยวอวิทยุสื่อสารนะคะท่านผู้ชม ทางเรือมีวิทยุสื่อสารแล้วก็มีเครื่องขยายเสียงนะคะเป็นทางเรื่องที่ช่วยการเดินเรือนะคะ ลำพังเครื่องเสียงเครื่องยนต์ก็ดังแล้วก็เชือกก็ยาวตะโกนคุยกับทางเรือโป๊นี่ไม่ได้ยินนะคะต้องใช้ วิทยุสื่อสารแล้วก็มีอีกหนึ่งตัวเลือกคือเครื่องขยายเสียงนะคะ แต่ลมแรงสักหน่อย โอ้ปัดกวาดเช็ดถูเรือมันวับเลยท่านผู้ชม เห็นไหมคะมีเครื่องขยายเสียงบนหลังคานะคะ มาแล้วเรือโป๊ะ อ๋อร่องรอยการขนทรายท่านผู้ชม รอยโกยทรายออกนะคะ ทรายนี้ส่วนใหญ่ก็จะไปส่งแถวรังสิต แล้วก็ยาวไปถึงนนทบุรีนะคะ ทรายค่ะมีทราย ว้าว เห็นไหมคะร่องรอยทรายนะคะท่านผู้ชม เรือนี้ก็เป็นทรายเป็นดินก็จะไปรับสินค้าที่ป่าโมกอ่างทองนะคะอาจจะเป็นท่าผงเพงหรืออาจจะวิ่งเลยไปถึงท่าป่าโมกนะคะ เลยสะพานป่าโมกไปตุ้มก็ไปถ่ายคลิปมาแล้ว เห็นไหมคะที่ตุ้มบอกบางเรือบางลำใช้ ไฟแสงโซลาร์เซลล์นะคะท่านผู้ชม ก็พัฒนา กันขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ จากเมื่อก่อนใช้ตะเกียงวางบนหลังคาเวลาเรือวิ่งกลางคืนตอนนี้ก็ใช้ ไฟ LED นะคะสว่างสวยมาตุ้มก็ไปถ่ายคลิปกลางคืน บ่อยอยู่หลายคลิปนะคะท่านผู้ชมก็รับชมคลิป กลางคืนของตุ้มได้นะคะ ก็มาถ่ายที่แยกวัดพนัญเชิงบ้างหน้าจุดวัดกษัตราธิราชบ้าง เอาจุดที่ไม่อันตรายอะค่ะที่ไม่เปี่ยวมาก <laughs> ทำไม Mae Tum ชอบถ่ายคลิปกลางคืน พอดีเลิกงานมาเห็นเรือมาก็แวะถ่ายเลยค่ะก็อยากจะนำเสนอ แปลกๆใหม่ๆเปลี่ยนมุมเปลี่ยนแสงเปลี่ยนที่ให้ท่านผู้ชมชมนะคะ ให้แบบหลากหลายนะคะ ท่านผู้ชมจะได้ไม่เบื่อ อย่าเพิ่งเบื่อตุ้มนะคะ <laughs> เอ๊ะเรือตรงท้ายท่านผู้ชมเรือตรงท้ายนะน่าจะเป็นเรือที่ต่อใหม่นะคะยังไม่ได้ทาสีสำเร็จเลยมาใช้งานทดสอบเครื่องทดสอบเรือก่อนนะคะ นี่มีเรือคัดท้ายมาด้วยมีตรงท้ายยังมีคัดท้ายอีก คัดท้ายสีส้มๆนะคะท่านผู้ชม นักท่องเที่ยวที่จุดวัดพนัญเชิงเห็นเรือคัดท้ายแบบนี้เป็นที่ชื่นชอบนะคะ ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวมากๆเลยเรือคัดท้ายสีส้มๆแบบนี้ สีส้มๆสีแดงๆสีฟ้าๆนะคะ นักท่องเที่ยวบอกเรือคัดท้ายเรือคัดท้ายก็หัวเราะขำกันแบบน่ารักมีความสุข มีความสุขกลับไปเหมือนชาร์จแบตแล้วก็ไปทำงานนะคะ ตุ้มก็ดีใจที่ได้เห็นนักท่องเที่ยวมีความสุขนะคะ ไปแล้ว เป็นเรือที่ชาวเรือเขาเอาไว้ขึ้นตลิ่งไปซื้อกับข้าวนะคะ ตุ้มก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านโอ้ยลมแรงค่ะลมพัดหมวกตุ้ม กล้องกระตุกเลยนะคะขออภัยท่านผู้ชม ตุ้มขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะโอ้ชมกันยาวๆลมก็แรงลมเย็นเย็นตุ้มไม่ร้อนเลยค่ะยินดีนำเสนอคลิปให้ท่านผู้ชมชมนะคะเนี่ยตุ้มอยู่บนสะพานอโยธยานะคะ มีรถวิ่งบ้าง นะคะ เรือก็ยังมีมาต่อเนื่องนะคะ ตุ้มขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะกราบขอบคุณงามๆเลยค่ะ